อืมเอาอีเมลคู่อ๋อเพจอยู่เด้ออภัยมาบางหัน
เผ็ดอยู่บ่
อืม
ฉันยังว่าอุ้ยอย่างบ่พ่อบอกพริกเด้วะ
ไม่ได้เพราะว่าเสย
แซ่บอยู่สวัสดีน้องปองไปใครกับน้องผึ้งนัวค่ะ
อุ้ยฉันยังแปรงฟันเลยอย่างมันบ่แซ่บ
อืม
อ๋อ
เลิกซ้อมแล้วนะคะพี่น้องค่ะกลับมาบ้านทำกับข้าวนะคะ น้องเคยคนที่สามสิบมาอีกแล้วค่ะ
บ้าคนที่เจ็ดสิบ
เจสีบอก
อืม
โอ้ยบอกไปเรื่อยๆเด้อโอ้ย
คือตอนพูดยังขายอยู่หาสิบบาท
เราจะทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้เมื่อนี้ซื้อหอยแครงไปสามโลนะคะนางแคกันสองคนนั่งแกะหอยแครงกันสองคนเหนียวเนื้อนะได้อาบน้ำนะครับ มาทำเมนูกันวันนี้นะคะกสิมานั่งกินกันอยู่กลางบ้านเลยนะคะ อันนี้ซาเอมีพัดมามาสวัสดีกับผึ้งนัวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ปิดไว้ในนะของอีเอมีน่ะนะเอออานอนไปอีน่ะก็ได้อิ่มแล้วก็นอน
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เริ่มยังท่านสีสมอยได้บางหัน
เริ่มสิสมอยแล้วนี่นะ
อันนี้เนาะข้าวปุ้นหอนหนึ่ง
เขาเออ นั่นแหละเขาเพิ่งซาวเลยอะ
ขอเงินน้ำแจกเอาเดือนหาสิบบาท
เริ่มเป็นครึ่งมือนั้นแล้ว
อืม
ยังในนอนเป่าโมโยมือนี่
มันเติมเงิน wallet อันเข้าอันนี้ไม่ได้ว่ามันมัน
นี่นะคะทุกคน
เตรียม
อันนี้น้องพึ่งคือแบบแค่กันกับแจ็คนะครับแฟนเอมี่พี่น้องกันสองคนแก่จนเบิดเลย
เที่ยง
ขอบคุณ
รั่วแล้วก็เอาไว้น้องเอมี่จะยำหรือเปล่าขอชิมหน่อยนะ พี่น้องบนน้ำจิ้มเอมี่มันต่ำมันนั่นตำน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดอืมอร่อยมาก
ไม่มีของแกโดนไหม คนลุกคนลุก
นี่พี่น้องเนื้อแดงๆ
คนลุกแห้ง
อืมน้องพัดมามานี่
เอาน้ำปลาร้านัวน้ำปลาร้านัวเครื่องส้มตำหรือน้ำปลาร้านัวพริกผง
หืม
ก็น้ำปลาร้านัวเครื่องส้มตำจากบวกสิบห้าบาท
ไม่รู้ไม่เคยกินน้ำปลาร้าคือส้มตำ
เอาครับ
อันนี้ก็จะเป็น อีกระปูดองนะคะ
ประเทศจีนเขาเป็นจั่งซี้เนาะ
อืม สองอัน อะไร
ยืนเหี่ยวแล้วมีกระจกนะ
มันเหมาะคนไทยอยู่ไทยนั่นน่ะ
บ่
อยู่ดรีมเวิลด์บอกอยู่สนิทละฉันเคยไปเงียวฉันจากอายมาสัน
ถ้าเป็นกระจกข้างข้างนอกเนี่ยมาบ่เห็น
ไม่เห็นมันเป็นกระจก อันนี้เป็น ดอง อุ้ยเลือดแดงจริงครึ่งเลย อันนี้แบบว่า ดองน้ำปลานะคะ อันนี้จะเป็น
ซีอิ๊วดองน้ำปลาเหรอ
ดองซีอิ๊วอันนี้เนี่ยตัวละสี่บาท ซื้อมาดองกินไอเมียอันนั้นเพิ่นสองผมแม่เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นตัวเพิ่นจะตำเพิ่นจะเฮ็ดแบบว่ายำขออนุญาตลองชิมนะคะเบิ่งเขาจิสาวจีนเอามาให้น้องผึ้งนะคะ กินได้
ระวังเว้น
กินได้แปดมือ
แจกกันมาอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งไปสองร้อย
จะไปซื้อเลย
เอาเสียคุณเศร้าไปเรื่อยเลย
เอาเหรอ
เออเขาต้องจ่ายเงินสดเพราะว่ามันมันเติมไม่ได้ไงมัน
ห้าทุ่มครึ่งแล้ว
มันหาถุงครึ่งแล้ว
อืมอร่อยมากทุกคน ยำเหรอคะ
ยำ
เอาน้ำจิ้มนี่ราดก็ได้เนี่ยก็อร่อยเหมือนกันเออ
แม่จ๋าจ้า เห็นน้ำยำที่อันป้าพรส่งมาให้ไหมไอไอน้ำยำที่มันเหลือนะ
ฮะ
น้ำยำที่ป้าพรส่งมาให้แหม
ตัวไหนอะ
ก็ยำที่ป้าพรส่งมาให้ไง
ยำมันที่มันเป็นอันยำแซลมอนน่ะเหรอ
อืม น้ำยำมันเหลือ
อ๋อ นั่นในในตู้น่ะ
ก็เลยมาเทใส่น้ำจิ้ม
เออ
ส่งเยอะ
อันนี้จะแหวกแนวนะคะ ที่ไม่ว่าเป็นอาหารแบบว่าอย่างเขาเรียกอะไรมึงมัมส้มไส้
หม่ำกับปลาส้มเอ่ยส้มใจ
อืม อันนี้ปลาสมพี่น้องเขาแรงกับเขาเทียง อันนี้ดองกิน
มื้อนี้ค่ะ ฉันน่ะจักเป็นจั่งใดบางเทื่อคิดคำเว้าก็บ่ออก สิเว้าอิหยังฮึมันชื่อเขาชื่อหยังฮึจำชื่อไผก็บ่ได้นะ
จากฉันหนึ่งเออเออไปเลย
เออ ไปเลยอีหลีบ่ได้พักผ่อนเนาะ
อืม อืมอีนี่ให้เออก็มูเนี่ย
ไปจอดเสื้อกูเด้งกับมันพี่เจผู้ข่าวแบบยิง
เป็นร้านนะคะ
เอา
แล้วก็
พี่แก๊สเสยเก็บแก๊สไปเลย
หมุนหมุนหัวแก๊สหนี้จากทุกข่อย
เอา
เรียกหัวเลย
เกียบไม่ได้กินเนาะอร่อยไหมวัน
เลย
อืม อันนี้มาม่าเพิ่นเพิ่นเอามาแต่ผู้เด้แต่ส้นบุรีผู้เด้
มาม่าเออนะ
มาม่าเอ่ยเอาไปทัดพัดเอาไปทัด อันนั้นก็อร่อย อืม
ข่าวว่าสิมาอย่างเนาะ
ยำหอยแครง
ติดผัวกระเทยที่จังได
คือคนแรกพรุ่งนี้ตื่นเช้า
บ่ได้นอนดอก
กำหนดการเพิ่นจั่งใดคือบ่ชัดเจนปานใดวะ
เขาแบบให้เขาพิธีเลยครับ
ได้ยิน ได้ยินแค่สิบเจ็ด
กลับมานอนนั่นบอลเล่นกลับไปแต่งหน้า
แต่ได้ยินแค่สิบเจ็ดนะ
อืม
แต่ว่าเจ็ดนะไม่
คอยส่งเพลงเตยแต่ว่าถ้าได้ถ้าได้ส่งอยู่ฉันจะบอกว่าฉันขึ้นฉากไหนฉันก็เลยบ่ได้ส่ง
เราลองลองเพลงนี้เต้ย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 มาสักทีมาลงเต้ย
เป็นหยัง
นี่บักอันนี้
เป็นหยังวะ
สุดยั่วค่ะ ซุ่มแซวพี่น้องค่ะหาคนตอนรับน้องเคยพี่น้อง เงินออกมาก็มาหาเมีย
นั่นดอกมาเลยค่ะหอยแครง
เออดูนะพี่น้องอันนี้
สามลูกร้อย
อันนี้คือร้อยหนึ่งเด้หอยแครงทั้งหมดนี่คือหนึ่งร้อยบาทนะสามกิโล
นอนหยังอยู่หั่น
นั่งแขกกันเลยจนอืมอันนี้ไม่ฝั่งนู้นหน่อย
นั่ง
ร้านพี่ FC อยู่อุดร
อันไม่อวดเออเอฟซี
เรากำลังถ่ายคลิปอยู่
เพิ่นมาวันเราเสียดายลูกบ่แม่นเอฟอันนี้เพิ่งน้อยค่ะบ่แม่นเอมี่แต่ว่าเอมี่บ่ได้น้อยปานนี้ฉันว่าเอมี่ใหญ่กว่านี้ฉันว่าสิล่ะ
จะมีทอสั้น
อืมของหน่อยก็ทอทอแผ่นเป็ดนี่ความเป็ดอืมยั่วมาก น้องเคยกระเด็กการได้งานนี้บ่คือเอมี่
ช่วงนี้กำลังไดช่วง
บ้า
เอมี่ให้ได้แต่แต่แนวกิน
นี้กำลัง แม นตีสามก็บ่คันเซาเฮ็ด
อืม ที่แรกอันนี้พี่น้องอีเจนนี่ที่แรกโอ้ยบอดอกแม่ฉันไข่เจนกินไข่ต้มก็ได้จะได้หลังๆมาพัดประมาทแล้วแล้วมาให้เฮ็ดบัดสุอย่างส่วนพระน่าเป็ดขึ้นมาที่นี่
ได้เอาได้เอาหม้อน้ำมากันไว้กลางมุ้ง
เออ เขาไล่ออกแล้วค่ะใส่สุดบัตรทั้งสามอีนี่
ฉันไปตากผ้าเนาะ
ไข่ปูมันมาก
ฉันฉันไปตากผ้าเนาะข้างบ้านฉันก็ว่าเอ้าเสียงอิหยังเสียงกวนเพิ่นนอนอยู่นี่
ใช่ไหม โอ้พนักงานก็ตอบดีๆทุกคนแต่ว่าปูสดอยู่นะ
ใกล้ๆนี่ สิว่าเฮาแบบเสียงดังซุมื้อ มันเลยเปล่งปลั่งโอ้คุณหมอ
ปู ถึงปูตัวเล็กทุกคนค่ะ ปูตัวหน่อยแต่ว่าสดสดเด้มาเด้อกินข้าวย้ำเด็ก
คือนอนหลับอะ
ก็เลยเบิ่งยามดึกคือเสียนี้ไดเอทอยู่
มาไม่เจน เดี๋ยวเจนมันที่แตกอันก๋วยเตี๋ยวมาม่าบางหัน
มันจุก
สดจะบึมบึมดูไดเอทค่ะอู้ยคนพันตัวฮะนะ
อืม
ช่วงนี้ลดหุ่นเดี๋ยว จะได้เต้นแถวสี่ค่ะ
โอ้ยแถวแปดฉันกับเพื่อน
แถวสี่แนมเข้าไปก็บ่
ขั้นคัดเลยน้ำหนักหันสู้ได้อยู่แถวหกผู้เดียว
หน้าจอเบิ่งแนมเบิ่งเข้าไปก็บ่ว่าน้อยจักเที่ยเด้อยังผู้ใหญ่คือเก่าอยู่
เอาเขา แม่ขอ อัน
อืม
คือไอ้เต้นหลังอัน
ข้าวหน่อย
อุ้ยเขาไม่ให้ปักอันนี้หรอปักเอา
คือสิได้เต้นหลังอันล่างๆพุ่นล่ะเอาอิหยังคือโยนถิ่ม
แม่นหยังบัดนี้คือสิพอตะเกียบ
เอ็งอยู่ซื่อมีตะเกียบถิ่มแหม
จิกเอาหอยบ่
เฮ็ดหยังบางหัน
บ่ไม่ยังดอก
ตะเกียบถิ่มนะเมื่อกี้
โอ้ยพี่หอตะเกียบทีม
เห็นเห็นโยนซื้อแล้วเมื่อกี้
อันนั้นมึงไม่เอาใส่ถ้วยล่ะ นี่ก็ใส่นี่นี่
เสียงจะได้ยินเกือบ
มันต้องกินใส่ถ้วยเด้นี่มันจะสิสดซ้ำๆหาผัดเอาเขานี้ปลากูปะนี่
เดี๋ยวว่า
งานด่วน
พักน้องนี่ออกก่อน
เออโอ้
จะกินกล้ามมาได้เนอกบ่ได้ถูกกล้ามมันเลย
ฉันเห็นได้อยู่
ฉันกล้าม
แต่ว่ามันอันเล็กไง
เด็กน้องไปแล้ว
ที่ตนศาสตร์ตอนอันเลี้ยงสลองอันตอนรับน้องเคยพี่น้องเคยกับมานางแกะแกะนั่งไปเข้าไปเบิ้งอันนั้นเด้ไปเบิ้งใน YouTube ว่าน
ทำมามา ว่าเธอสั่งผ่านอะไร
เอาสอนงัดกับ
อันนี้เหรอ
อืมสั่งผ่าน
ทำเอง
ไม่ไม่ถือว่าสั่งผ่านอะไร
เอยทำเอมี่สิเอมี่ใส่กลุ่มอะไร
ไม่สั่งผ่านอะไร
สั่งผ่านในในกลุ่มอุดรธานี
อ๋ออ่ะ
เออนางก็เลยไปเขาเป็น
กลุ่มอะไร
FC ไงเขาก็
อืม
ให้เยอะ อันนี้หอยยังอ่าปากสวอสเวียอยู่ หอยแบบสดมาก แต่ว่าตัวเล็กแต่ว่าก็โอ้กันละร้อยเดียวเองแหมสามกิโล
เอามาเบิดซะกินสองคน
กูกินมะเบิดดอกหลุมเดียวกูก็มะเบิด
กินสองคนตีปัจจุบัน
อืม
มีใครกินข้าวช่วยฉันไหมเมื่อคืน
คือเอี่ยมมีแต่หุงข้าวหมอหนึ่งตีมีใครกินข้าวช่วยหนูไหมแม่สันบอจ้าที่แตกผู้เดียว
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นตื่นสมั้งฉันจะลดน้ำหนักเลยมาเมาอีกกินอีกคือเก่า
ห้องไห้พร้อมได้เข้าไปในห้องนะไห้รู้สึกผิดว่าจะขอกินข้าวเบิดหม้อ
อืม ซุมือนี่บ่ให้เลยซุมือนี่กินไปติ๊ก
กินไปแล้ว
แกมคือแบวนะจู
อืมมาเป็นอันนี้มาม่านะคะทุกคน
ไข่ต้ม
แซ่บ
ไข่อีแม่ แม่ขวัญ
เมื่อเอาหัวละพาไปเสียบเลยบ่
เสร็จแล้ว
ปลูกไว้เบิดตวนพี่น้องเนี่ย อืมบ่ไทยหนาจะขวางเด้อ เนื่องจากว่า แสงมันบ่ค่อยหลาย
จังช่วงหนาวๆจ้ะ
บอกกินข้าวไปสอบเกือบขีด
พัดลมสองตู้ค่ะ
อืมคุณ
อุ้ยตอนซ้อมนึกว่ามันตุ๋ยก็เอ็มวี
บ่ได้
เกือบขีดให้ใจบ่ทัน
บ่เฮาบ่ได้กินข้าวเด้อบ่ได้จุ่มเด้อบ่ได้กินข้าว
บอกกินข้าวไปสอบให้ใจบ่ทันเขาจะลงทามาเลย
กินกับข้าวสวยนะคะโอ๊ยลืมแล้วเราไม่ได้ซื้องามาไว้เนาะโรยงาแล้วก็ อันนั้นน่ะสาหร่ายเอาเมนูมาเพิ่มครับเบิ่งเอมี่กินผู้เดียว แคลรุดออกซะเนาะ
เล็กไปประมาณแปดถุง
อร่อยมากนะ น้ำดองอีหวันเฮ็ดแซ่บๆพี่น้อง อันนี้อะไรอ่ะ ปุ้นเหรอ ในอันอะไรมาส่งเมื่อกี้อ่ะ
ขอบคุณเธอไง
ไหนดูสิ อันนี้อะไรน้ำยาตีนป่าเหรอ น้ำยาป่าเนี่ย
กินป่า
แมน
อันนี้น้ำยาตีนไก่ไหนอะปุ้นนะอันนี้ของอ้ำนะคะ อุ้ยบีบสดเด้อนี่
แน่นอน
ข้าวปุ้นบีบสดพี่น้องคะน้ำปลาแดกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเลย
สิ่งที่ฉันต้องการนี่ฉันจะถามหาตะลวนฉันจะกินแห้ง แต่มันไม่มีเดี๋ยวพริกอันนั้นเขาทำเองเนาะพริกปั่นนะ
พริกพริกน้ำส้มเหรอเขาเอิ้น
พริกน้ำส้มนั่นอันนี้เฮ็ดเองอันนี้พี่น้องใส่พริกอันนี้มันจะกินกินแบบมันไม่มันไม่มันจะเป็นกลิ่นเปลี่ยน อันนี้สิบ่กินดอกกินบ่ได้แล้วเอาไปกินมื้ออื่นอืมนะคะเดี๋ยวสิอำลาพระจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขออนุญาตไม่ถ่ายเห็นหน้านะคะแสงข้างหน้ากล้องข้างหน้ามันบ่สวยสำกล้องข้างหลังก็เลยบ่ถ่ายเด้อไปแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวอันมือหน้าวันหน้านะคะ เดี๋ยวพี่เปรี้ยวก็จะมาแล้วนะทุกคน
อีเปิ้ลจะมาวันที่จิตนี่
พี่เปรี้ยวมาวันที่สิบเดี๋ยวจะมาเล่นด้วยเดี๋ยวจะรอดูว่ามีเมนูอะไร
อืม
แน่นอนต้องมีกุ้งดอง
สิมุนบอ
อืมเพราะอยากกินกดซาเปียวสิมา
ปลาร้าสูตรเก่าสูตรเดิม
ซาเปียวจะมามาเลี้ยงได้เพิ่นเป็นมาดาเปียวแล้วเพิ่นได้เงินล้านหนึ่งแล้วไปไปเฮ็ดงานนั่นไปแล้วค่ะ